ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้กบพาลุยจะพามาหาหย่อนรูปลาไหลครับผม โดยเหยื่อ มีเขียดก็ไอ ไก่เนาะ เป็นเศษหนังไก่ครับเนื้อไก่ครับผม ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ครับบรรยากาศทุ่งนาครับเขียวกระจีครับ สวยงามครับผม บรรยากาศตอนเที่ยงๆบ่ายๆครับ ไม่รู้มันร้อนมันจะกินไหม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม ครับก็มาเจอรูแรกครับผมจกเห็นแล้วก็เลยถ่ายดูครับผม นี่ครับลักษณะรูปปลาไหลครับผม สังเกตดูครับรูปปลาไหลกับรูปูมันจะต่างกันครับผม ถ้ารูปปลาไหลน่ะจกปุ๊บน้ำมันจะมีแบบสวนขึ้นมานะครับ เนี่ย ครับน้ำมันจะพุ่งขึ้นมากับคืนครับผม เห็นไหม เนาะ น้ำมันจะไหลขึ้นมากับคืน แต่เป็นรูปปูมันจะ ไม่มีน้ำที่จะ ขึ้นมาครับผมเพราะว่ารูมันตัดเนาะ แล้วรูปไหลมันยาวเนาะไปเรื่อยครับผม โอเค เจอรูแรกแล้วครับใส่ครับ โอ้มืดครับผม ผมใช้เบ็ด2ตัวนะครับผม ตัวเบ็ดครับ เห็นกันไหม นี่ครับตัวเบ็ดครับ ตัวนี้จะเป็น เบ็ด แร่ครับผม เบอร์11ครับ มันแข็ง มันจะเป็นปลาไหลรูใหญ่ๆผมจะใช้ตัวนี้ครับ เบอร์11มันแข็ง แต่ตัวนี้จะเป็น ผมก็ไม่รู้ยี่ห้อนะครับผมลืมแล้ว <laughs> ลืมยี่ห้อครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นของ นี่ครับ ตาละครังเบอร์2ครับผมนี่ อันนี้ สำหรับปลาไหลรูไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับผม มันไม่ค่อยแข็งเท่าไรแต่มันเลี้ยวตัวนี้ มันค่อนข้างจะกว้าง วงรอบมันจะกว้างหน่อยนึงครับผม เชือกผมใช้ เบอร์15ครับผม ไปใส่กันเลยครับ ตัวนี้จะเป็น ผมว่าผมจะใส่เหยื่อเขียดครับผม เขียดตายเนาะ ใส่เหยื่อเขียดครับ ก็ไปเลยครับ เหยื่อเขียด หย่อนลงไป ไม้ ง่ายๆครับ ก้านกล้วยครับผม ก้านกล้วย ที่ในกลางครับ ในกลางอย่างนี้ แล้วก็หมุนหนึ่งรอบครับผม มัด เงินตายหนึ่งรอบแล้วก็ เงินกระตุกครับ โอเค เรียบร้อยครับ วางเลย เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปหารูต่อครับ ครับมาดูอีกลักษณะหนึ่งของรูปลาไหลครับผม นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรฟอดเนี่ย บ้านผมเรียกฟอดเนาะ ขึ้นมาครับผม อย่างนี้ไม่ต้องจกครับหย่อนได้เลยครับผม เห็นอย่างนี้แล้วไม่ต้องจกครับ โอเค อาจจะเป็นตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ตัว ไม่ใหญ่หรอกก็ว่า แต่ว่าใส่ครับ อันนี้จะใช้ เบ็ด เบอร์2ของตาละครังครับผม ใส่ครับ เหยื่อ เนื้อไก่ครับ โอเคใส่เลย ครับหย่อนลงไปครับ ไม่ลงครับ เดี๋ยวใช้ไม้ยัดนิดนึงครับผม กันปูมากินก่อนครับ ปูมันชอบมากินก่อนครับ แค่นี้พอครับผม โอเค นะครับก็ ใส่เสร็จสิ้นแล้วครับผม ก็อยู่ประมาณ20คันครับผม ผมมา25ยุง <laughs> ใส่ไม่ได้ 4-5 คันนะมั้ง แก้ไม่ออกครับ ก็เลยได้ใส่แค่นี้ครับ โอเคนั่งกินน้ำกินท่าสักพักครับผม เดี๋ยวค่อย ไปยามไปรุ่นกันครับ โอเค ครับก็มา ยามครับผม จุนด้วยกันครับ นี่ผมว่ามีดึงครับ แต่ว่าสายผมอ่ะมันยาวมันเลยดึงไปไม่หมดครับ ปลาไหลตัวไม่ใหญ่หรอกครับ อ่ะเดี๋ยวลุ้นพร้อมกันครับ ที่ไม่อยู่ครับผม โอ้ ไม่อยู่ครับ ดูมันหน่อย โอเค เป็นคันที่สองครับ คันนี้ก็น่าจะดึงเหมือนกันครับผม สายเหลือ หน่อยอยู่ครับ โอ้ ลอยมาเลยครับ อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ครับ มันมีครับผม ตุนพร้อมกันครับ สู้ครับสู้ครับ ขออนุญาตจบแป๊บนึงครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม โอ้ก็ใส่ใช้ได้อยู่ครับ แต่ไม่ถึงก็คีเลครับ โอเค ไป เก็บครับ โอ้ยมือดู <laughs> ครับตัวอีกสองคันครับผมดึงครับ คันนี้ก็ดึงครับผม รุ่นคันนี้ก่อนครับ โอ้เหมือนจะมีตัวครับ มันจะมีตัว มีอะไรยังไง โอ้ ฉันเรียกว่าผมว่ามันมีตัวดิ <laughs> ลอยมาเลยครับ โอ้ จะใส่อีกมันจะกินไหมนี่ ลูกก็เรียบร้อยแล้ว ไม่น่ากินครับเพราะว่าลูกหายครับผม รุ่นอันนี้ครับ อันนี้ก็ เงียบครับ ดึงเข้าไปอย่างคักครับแต่ว่าเงียบ ติดอะไรล่ะ แป๊บนึงครับผม ครับมายามเบ็ด ไม่ใช่ขั้นแรกเนาะ ยามเบ็ดขั้นที่7ที่8แล้วครับผม นี่ โอ้กึ๊บโอ้ยไม่ถึง <laughs> แขนไม่ถึงครับ ไกลฝั่งนิดนึงครับผม ดึงครับ สายอย่างยาวดึงกินหมอจมครับ ทำไมมันไหลออกมางี้ล่ะ ฮะ มันแบบ โอ้ จอกกันเด้อมีอะไรครับ ดึงแบบ ลอยมาเลยครับโอเค ใส่ไปไหมครับ ครับคันนี้ไม่ดึงครับผม งั้นเปี้ยเลย ยกอยู่นี่ครับเดี๋ยว ที่มีตัวไหม ไม่มีตัวครับผม นี่ตัวเบ็ด เหี่ยวอีกแล้วครับ โอ้ทำไมปลากินไม่อยู่เว้ย โอเค ไปต่อครับ ครับก็มาถึงชุดที่3ครับผม นี่เป็นชุดที่3เนาะ เพราะว่าชุดแรกยังไม่ได้ไปอยู่เลยครับ ชุดที่สาม เงียบครับ ทิ้งไว้นี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันครับ ครับคันสุดท้ายที่ใส่ครับผม ที่ใส่ดูเนาะคันสุดท้ายครับ มามีดึงครับผม เสียอย่างเดียวครับถ้า หมูนี่ แต่ดึงแล้วถ้าไม่รุดถ้ามันรุดเนี่ยมันจะทำให้แบบ รูเสียรูพังอะครับ เหมือนมีฟองฟอดฟอดฟอด เหมือนมีอยู่ครับเหมือนอยู่ครับ อึบ สู้ครับสู้ครับ สู้ครับ สู้ครับ ขึ้นมาสิครับขึ้นมาแล้วครับผม ตัวที่สองครับผม โอเค เก็บครับ มีคันหนึ่งครับผม ดึงเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้จะมีตัวไหม ค่อยๆดึงออกมาครับ ไม่มีอะไรครับผม ให้รู้เสียไหม โอเคครับ ครับมาดูสองคันนี้ครับนี่คันนี้ก็ดึงครับผมนี่ คันนี้ก็ดึงครับ สองคันทิศเลยครับ โอเคดูคันนี้ก่อนครับ อุ้ยเฮ้ยมีสูครับ มีสูครับ นี่มีสู ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้โห ตัวนี้ตัวสวยครับ ตัวที่สามครับผม สุดยอดครับ เก็บครับเดี๋ยวก็มาลุ้นคันนี้ต่อครับผม ทำไมมัน มีวูบวาบวูบวาบครับผม มีวูบวาบวูบวาบครับ มา ออกมา ออกมาเร็ว ออกมา โอ้ยสู้ สู้ครับ อ่ะขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงครับผม ดุนกันเลยครับ โอ้ยตัวนี้ไหม สุดยอดครับ ดู โอ้สุดยอดครับ มี สวยงามครับตัวนี้ ดู ใส่ถุงกระเทียวเลยครับ นั่นเดีมันก็เข้ายากแค่งั้นเดี <laughs> โอ้เข้ายากแค่อ่ะ แปดเก็บครับ ดุนกันนี่ครับ ดูไม่ใหญ่หรอกครับมันนี่ ดูหน่อยๆครับ มันจะมีตัวไหม แน่นครับ เอ้าปิดเลยล่ะ ขออนุญาตโกยแป๊บนึงครับผม ครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับผม ดุนไปเรื่อยๆครับ กันนี้ ยังไม่กินครับผม ตะวันก็มืดตาแล้วครับผม <laughs> ถ่ายไม่เห็นแล้วครับ โอ้ ไงเนาะ ให้พี่น้องดูยักตัวไหมเนาะ ตัวนี้ไม่น่าติดครับ ดึงมาลุยเลยครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่น่าติดครับ โอเคครับจุดนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละเหลือข้างในนู่นอันนึงครับผม แต่ข้างในรู้สึกว่าจะดึงครับแต่ นั่นแล้ว มืดแล้วครับผม เดี๋ยวผม มันเหลือฝั่งนู้นอีก3คันครับผม เดี๋ยวไปเอาไฟแล้วไปย้ำด้วยกันครับผม ครับคันนี้ไม่ดึงครับผม มีสูครับโอเค เดี๋ยวโกยกันเลยครับ ฝนก็ละลืม โอ้ย ฝนก็ละลืม โอ้ย โอ้สูแรงมากเลยครับ สูแรงมากเลย แรงมากเลย โอ้ นึงครับ ใจเย็นๆครับผม รูนี่รูใหญ่ด้วยครับ รูนี่รูใหญ่ด้วย เป็นไงล่ะ ดุนไปพร้อมกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง และหัวจะซัก หัวจะซักแล้วครับ โอ้ หยัดครับผม นานนิดนึงนะครับเธอ ผมสู้ไม่หยุดเลยครับ ปากแล้วครับ ปากแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ฮึบ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เอา มาลุ้นพร้อมกันครับ ตัวขนาดไหนผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้โห โอ้ ดู โอ้ ครับผม เห็นไหม สุดยอดครับ นี่ โอ้ เกือบส่ำแขนผมอะ ตัวนี้ตัวที่ 7 แล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งครับผม ไม่ได้ถ่ายดูเนาะ ตัวงามพอสมควรครับผม เก็บครับผม ครับ มาสรุปผลงานครับผม ว่าเบ็ด 20 คัน จะได้กี่ตัว นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ว่าได้เจ็ด ทำไมเห็นหกล่ะ หายไปไหนตัวหนึ่งล่ะ เอ๊ะ หายตัวหนึ่ง ถุงกระเที่ยวขาด นี่ผมเพิ่งมัดนี่ มันใส่มันออกได้ครับ แต่กับตัวหนึ่ง สอง สาม เออ ได้เจ็ดแหละ ทำไมเห็นหกล่ะ <laughs> หายครับ เดี๋ยวไม่ยุ่ง หมากวน ครับผม ดูใส่ปลาครับ นี่ นี่ครับ สามตัวนี่ครับ มีแต่ โอ้ย เอฟๆ ครับผม ครับ ใหญ่ๆ เลยครับผม ตัวละครึ่งโลได้ครับ สามตัว โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ กบพาลุยครับ ปลาไหล ว้า โอเค สวัสดีครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับผม ปลาไหลหกตัวครับผม ใส่ดูรอบเดียวครับ ไม่ได้ดูสองรอบสามรอบครับ ดูรอบเดียวค่ำ วันนี้เดินไปทา <laughs> ไม่ได้ขึ้นมอไซค์ไป เดินลัดไป โอ้โห เกือบตายครับ ไปกลับหมอ 3 กิโลเว้ย <laughs> เหนื่อย โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ กบพาลุยครับ